ใส่น้ำมันพืชครับ ใส่น้ำมันพืชต่อ วันนี้เราจะผัดกะเพราหมูสับ วัตถุดิบเราเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว วัตถุดิบเราเตรียมไว้แล้ว รอกระทะมันร้อน ใส่พริกกระเทียมลงไป พริกกระเทียมลงไป หอมๆ เจียวพริกกับกระเทียมหอมๆ วันนี้คำเลาะไม่เลาะครับ ฝนตก อาหารเที่ยงวันนี้กะเพราหมูสับ โย่ ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป คั่วหมูให้มันสุก คั่วหมูให้สุก คั่วหมูให้สุก คั่วหมูให้สุกก่อนนะครับ น้ำจะได้แห้ง เราจะผัดแบบโบราณโบราณ หรี่แก๊สลงสักนิด นี่ คั่วหมูให้สุก คั่วหมูให้สุก แล้วค่อยเติมเครื่องปรุง ถ้าเราเติมเครื่องปรุงเลย ถ้าหมูยังไม่สุก น้ำมันยังมีเยอะนะครับ เราจะผัดแบบแห้งๆ วันนี้ เราจะผัดแบบแห้งๆ เราจะผัดแบบแห้งๆ รอน้ำแห้งอีกนิดนึง คั่วหมูให้สุก คั่วหมูให้สุก หอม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  นี่ ซอสภูเขา น้ำตาลนิดหน่อย ชูรสนิดหน่อย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ใส่เยอะๆ หน่อย น้ำมันหอย แล้วก็ผ่อนแก๊สนิดนึง นี่ หอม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  ผัดกะเพราหมูสับแบบแห้งๆ นี่ หอมหอมหอมมาก หอมมาก หอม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  เป็นคนชอบหวาน ขอน้ำตาลอีกนิดนึง นี่ เฮ้ย ใส่กะเพราลงไป เราผัดแบบแห้งนะครับ ผัดแบบแห้ง สูตรโบราณ ผัดแห้ง พอเวลาราดข้าวมันจะไม่เละ เหยาะน้ำเอาอัน เขาเรียกว่า รสกลิ่นไหม้อยู่กระทะนิดนึง มันเป็นกลิ่นไหม้อยู่ในกระทะนิดนึง โอเค ปิดแก๊สได้เลย ปิดแก๊สได้เลย เตรียมราดข้าวไป ราดข้าวแล้วดูหน้าตามันครับ ดูหน้าตามันครับ แล้วเราก็จะไปกินกัน กะเพราหมูสับหอมๆ สั่นได้ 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 สั่นได้